อันยองค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่2ที่เราอยู่ Nainital กันแล้วนะคะ ก็คือเหมือนยืนงงในดงหมอกมากๆ มาเดี๋ยวเรามารีวิวข้างๆว่ามีอะไรกันบ้าง ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็น น้ำ ไม่แน่ใจว่าเขาขายอะไรลองมาดูกัน Excuse me, what is น่าจะเป็นโซดาหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้ามาที่อินเดียแล้วอย่าสั่งชามะนาวนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาจะใส่มาซาลา แล้วก็ต่อไปเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมี ตรงนี้เขาจะขายเป็นไหมพรมแบบถังนะคะทุกคนมันจะเป็นถุงเท้า อันนี้มันจะเป็นถุงเท้าใส่เนี่ยเขาถักเองเลยนะ hot chocolate ตรงเนี้ยจะเป็นเขาขาย
Hot chocolate
hot chocolate ก็คือ
hot coffee
ช็อกร้อนอ่ะเขาจะใส่เฮอร์ชี่อร่อยมาก อร่อยมาก
भाई बोलो बोलो hot chocolate भाई बोलो hot chocolate
นี่อะไรนี่
Chocolate coffee गर्मा गर्म hot chocolate रहेगा, कॉफी रहेगा।
ของเดียวของเดียว
ไปจนเม็ดมันหมดทุกอันแล้วก็จะ
จ่ายให้เดียวได้นะ
มาแล้วอ่ะ
ไม่ได้ feel
चाचा भेज रहा हूँ।
นี่ อันนี้ที่เดียสั่งไปแล้วนะฮะ นี่ อันละ50รูก็
กูอุตส่าห์แกะเม็ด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 เนี่ยเพื่อจะแงะแงะ
25 บาท
hot chocolate coffee गर्मा गर्म कॉफी रहेगा, हॉट चॉकलेट रहेगा।
แงะทีละแผง
ओके।
โอเค ต่อไปก็จะเป็น
ข้าวโพด
ข้าวโพดย่าง ที่เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขานิยมกินข้าวโพดย่างหรือเปล่า แต่ว่าเห็นบ่อยมากหลายๆร้านเลย อร่อยไหมคะบัง อร่อยไหม
มันก็เหมือนข้าวโพดต้มเลย ข้าวโพดต้ม
รีวิวได้ดีมากข้างในเนี่ยเขาย่าง
ไอ้นั่นไม่ใส่นี่นะไม่ใส่มะนาวนะ
เป็นไงครับนาเดีย
มันหวานนิดนึงนะ แต่ว่าก็เหมือนเขาต้ม
มะนาวกับไอ้นี่
ข้าวโพดต้ม
<laughs> ข้าวต้ม
มะนาวที
ที่บังเขาบอกเลย
มะนาว
อ่ะข้างใน
ไป เราไปกันยังอ่ะ
อันนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์ อันนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์
อันละ25 บาท อันละ25 บาท50 รูปีก็ อันละ25 บาทเนี่ยเขาย่างอู้เขาย่างกันในถ่านอย่างนี้เลยนะ ไม่มีตะแกรงเลยนะทุกคน นี่ ย่างสดโอ้ย้
โอ
โอ้ โชคดีที่ไม่พูดไป อันนี้มันเป็นอะไร
อันนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์
ข้าวโพดต้ม
ข้าวโพดต้มอ๋อบางสั่งข้าวโพดต้ม
เดี๋ยวเราจะ
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เลยนะคะ ทุกคนก็จะพาไปชมสวนสัตว์ว่ามีสัตว์อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ไหนย่างอ่ะข้าวโพดย่างเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยกินโชว์ เจอแล้วค่ะทุกคน สัตว์ตัวแรกในสวนสัตว์นี่เลย ชะนีอุ้ยมองมาด้วย มองมาด้วยอ่ะ อันยอง มันจ้องอยู่ไม่รู้ว่า รอขโมยหรือว่ารออะไร ตอนนี้ก็เพื่อนเตือนไปละระวังโทรศัพท์หายนะ ถ้าเราไม่โดนคนอินเดียขโมยเราก็โดน ชะนีขโมย ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าข้างในเนี่ย เพิ่งรู้ว่ามันมีสัตว์แค่3ตัวก็คือหมีเสือแล้วก็ลิง3ตัวค่ะทุกคนข้างในก็
3ชนิด
จ่ายไป100รูแล้วก็เข้าไปซึ่งเพื่อนหลายๆคนก็ เห็นว่าแค่3ตัวเนี่ยเรา ไม่ต้องเข้าก็ได้เนาะ <laughs> เราเห็นอยู่แล้วแล้วก็
เพราะมันมีค่าเข้า
ใช่มันมีค่าเข้าวิวข้างๆมันก็จะประมาณนี้แต่ว่าวิวสวยนะ นี่
หมอกเริ่มมาอีกแล้วอ่ะ
หมอกคลุม นี่เลยค่ะทุกคนวิวข้างๆประมาณนี้เลย
ฮัลโหล
อันยองนะทุกคนนี่ waterfall ก็บัตรประมาณ50รู บัตร50รูนะฮะวันนี้มา น้ำตกที่ Nainital มันชื่อวูดดี้อะไรสักอย่างเมื่อกี้เดี๋ยว อินเสิร์ตเข้าไปให้ดูอุ้ย <laughs> ตกใจ เจ้าเสือ สวยมากวิวสวยมาก อันนี้คือมาตั้งแต่ข้างล่าง Nainital ที่เราถ่ายข้างล่างไป14กิโลก็ครึ่งชั่วโมงมาที่นี่สวยมากสวยเวอร์ สวยเวอร์ทุกคนดูดิ ดูดิ อันนี้คือยังขึ้นไม่ถึงเลยนะ สถานที่ขึ้นคือ เหนื่อย สถานที่ขึ้นสูงมาก เดี๋ยวเราให้ดู ถึงแล้วค่ะทุกคน หอบจริงๆอ่ะจะบอกว่าแอบผิดหวังนิดหน่อยเพราะว่ามันเก็บ50รูแล้วก็เราเดินมาตั้ง เราขับรถมาตั้ง14กิโลแล้วทุกคนดูนี่
เนี่ย
ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ดู
มีรถอยู่บนหัวเราปะเนี่ย
หน้าเพื่อนคือผิดหวัง แค่เนี้ยน้ำตก ถึงร้านมันจะถึงน้ำตกจะไม่โอเคนะคะทุกคนแต่อย่างน้อยเราก็มีร้าน candy ดามใจอยู่มันก็ นั่นแหละ ซื้อ ของกินดามใจหน่อยระหว่างที่จะไปที่อื่นก็ขอแฟนตาแล้วกัน กินให้ อิ่มเอิบไปเลย ทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาด Nainital นะคะทุกคนตลาดยาวมากดูสิข้างหลัง ก็มาร้านนี้เจอหูกระต่ายหูหัวอะไรสักอย่างตรงเนี้ยสวยมาก นี่จ้าทดามประมาณ50รู ก็ซื้อไปแล้ว ใส่กันอย่างนี้ไปเลย อ้าวสรุปมันสวยไหมนี่ อ่ะ
ผู้หญิงเนี่ย ของผู้หญิง
อันนี้ก็เสื้อหนาวเสื้อหนาวตรงนี้มีขายเยอะมากเลยอ่ะ เสื้ออะไรจ๊ะ ไม่รู้
เดี๋ยวมันหนาวแค่ที่นี่แหละเดี๋ยวกลับไปอาริกาก็ร้อนอีกก็เลยไม่ซื้อ
อ่ะ ก็เลยไม่ซื้อจบ จบเลยจ้า อันนี้ก็คือตลาดอยากเล่นในนั้นอ่ะปืนอ่ะเล่นไหม
นู่น มัสยิด
กี่บาท
ฮะ
เล่นปืนไหม
คืออยากจะมาตั้งแต่เมื่อวานอุ้ยนี่มันยิงเบียร์สวย
อะไรอ่ะ
मेरा मतलब ये है ना, डबल कार्टून करने से फिर वो कुंडा मारते हैं ना साले, बहुत ज्यादा
สวย สวย ฟินลองเร็ว
कट जाते हैं लोग, बहुत भारी ज्यादा हो जाता है, ये करते हैं ना वो।
ฟิน ลองหน่อย
สวยอ่ะ
เนี่ยไอ้นี่สวย
ดินโน่นี่ ผู้หญิง อินเดียไม่
दो स्पेशल चाय और एक plane Maggi butter में।
มาแล้ว
คาเฟ่อะไรเนี่ย
เจอแล้วทุกคนก็อันนี้อาจจะเป็นวิว
ว่าน่าจะขับรถไปถ่ายรูปกันแหละ
คือเมื่อกี้เราไปที่ในหน้าพีคแล้วก็มันเป็นจุดชมวิวอย่างนี้เลยแต่ว่าทางมันชันก็เลยขึ้นไปไม่ได้
โอ้ ฉันรู้จักสองคนนี้ดี คาเฟ่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกคาเฟ่แต่ประเทศ
ก็เลยแบบว่า
แต่คาเฟ่
หาที่เองตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นที่มั่วสุมด้วยแหละ <laughs> ดูข้างล่าง น่าจะเป็นที่มั่วสุมที่วัยรุ่นแล้วก็เราหาจุดชมวิวที่สวยๆแต่ว่าข้างหลังเนี่ยสวยมากเลยนะ เห็นทะเลทรายทะเลสาบด้วยทะเลทราย ก็ตามนี้เลยทุกคนอยากให้ดูมุมข้างหลัง ว่าทางตอนที่เรามาเนี่ยมันเป็นประมาณไหน เหมือนในนี่พีคเลยแต่ว่าในนี่พีคน่าจะสวยกว่านี้ มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวห้อง ชื่อ Limewood Homestay วิวข้างนอกเนี่ยสวยมากเราได้มาในราคา 6,000 รูปีเท่านั้น2ห้องค่ะสวยมาก มาดูข้างหลังนี้ได้เลยนะตรงนี้จะเป็นชื่อ Limewood Homestay ตรงนี้เลยนะคะทุกคนทางขึ้นมันก็จะขึ้นมาบนดอยนิดนึงแล้วก็ห้องข้างล่างเดี๋ยวเราจะพาไปดู อันนี้ก็จะมีพนักงานมาให้บริการ คุณเจ อันนี้จะเป็นห้องด้านล่างนะคะทุกคนมาดูห้องข้างในได้เลย เรายังไม่ เข้าไปเลย มาค่ะทุกคนตรงนี้ วิวข้างในสวยมาก ดูเลยอยู่คนเดียว เข้ามาข้างในเลย โอ้โห นี่ค่ะทุกคนข้างในก็จะมีเบดรูมตรงนี้จะเป็นเตียงสำหรับ2คนนะคะแต่ว่าตรงนี้เดียอยู่แค่คนเดียวอันนี้ก็ ไฟการตกแต่งก็คือสวยโรงแรมคือสวยมาก แล้วก็ตรงนี้ ว้า อันนี้ก็คือเข้ามาพร้อมกับทุกคนเลยนะก็คือเมื่อกี้มาตั้งกระเป๋าแล้วก็มารีวิวเลยข้างในนี้น่าจะเป็นห้องครัว ใช่ตรงนี้เป็นห้องครัวเลย <laughs> เปิดไม่ได้ อยากให้ดูวิวข้างใน
เหมือนเขาเพิ่งทาสีใหม่
สวยมาก แล้วก็เราจะมาลอง ดู ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะ น่าจะเป็นห้องใหม่อยู่เปล่า นี่ห้องน้ำ นี่เลยค่ะทุกคน ตรงนี้มันคือเครื่องทำน้ำอุ่นนะ เครื่องทำน้ำอุ่นของอินเดีย แล้วก็ให้มา <laughs> แล้วก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนข้างในของ โรงแรมนี้ ก็วันนี้เหนื่อยมากเลยนะคะทุกคนไปหลายที่มาก ยังไงก็ลองดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันอีก เราอยู่ตรงนี้กันทั้ง3วัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปรีวิว EP ต่อไปเลยนะคะ เจอกันค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ